ติดเลนอะ
มันมีข่าวมาบอกว่ากันเดอะสตาร์เนี่ยจะเป็นพระเอกละครรีเมคเรื่องใหม่เลือดขัตติยาคู่กับเชอร์เบล
อ๋อเหรอ
เอามีข่าวมาอย่างนี้ แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีคนใน
อืม
Twitter เนี่ยไปทวิตถามพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณว่าสรุปแล้วพระเอกเรื่อง
ค่ะ
เลือดขัตติยาจะเป็นกันเดอะสตาร์จริงไหมแล้วจะทำจริงหรือไม่
อย่าเพิ่งอ่านให้แฟนคลับทำใจก่อน ให้โอกาสก็ฟังแล้วมันจะต้องสะเทือนใจไง
ทำไม ใช่เพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคือพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์กับอ้อมพิยดาใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะทางบิ๊กบอสอย่างพี่บอยถกลเกียรติก็บอกว่าไม่ได้วางตัวหนุ่มกันเอาไว้
ทำไว้ดีมาก ใช่ ปึ้งแป๊กมาก
เขาบอกว่าเป็นข่าวมั่ว
นะจุดนี้ เฮ้ยทำไมทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้ถึงไม่ได้วางตัวก็พูดแบบถนอมน้ำใจหน่อยก็ได้มั้ง
ไม่ใช่คืออาจจะบอกว่าตอนนี้ให้ข่าวว่าไม่ได้วางตัวกันแต่วันที่จะเปิดกล้องจริงๆเนี่ยใครจะรู้ว่าอาจจะเป็นกันก็ได้
อ่ะฮะ อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าต้องทำใจนะเพราะว่าเป็นละครรีเมคใช่ป่ะคนจะต้องนำไปเปรียบเทียบของเก่าอยู่แล้วว่าทางพี่ติ๊กเขาเล่นไว้ดีมากเนี่ย
อืม
คนที่จะมารับบทพระเอกเนี่ยจะต้องแบบว่าจะต้องยอมรับแล้วก็ทำใจกับกระแสที่จะได้รับด้วย
ใช่ใช่นางเอกด้วยนะพี่อ้อมก็เล่นดีมากจำได้เลยตอนนั้นเราติดมากอ่ะนะเป็นเจ้าหยงเจ้าหญิง
โอ้โห ดังมาก